สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกทุกๆคน สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้าเนาะ ป้าเหมียวเพิ่งตื่นนอนวังหันหนึ่งจ้า ป้าเหมียวอั่นก่อนสิไปอาบน้ำป้าเหมียวก็ สิมาลองเบิ่งดูจ้า ว่าอัน ป้าเหมียวสามารถเฮ็ดได้บ่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นไลฟ์สดครั้งแรกของป้าเหมียวเนาะจ้า เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้าสักสองสามนาทีก่อนป้าเหมียวสิไปอาบน้ำนี่จ้า เข้ามาทักทายกันจ้า มาพูดคุยกันได้เด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง รอรอ รอรอ ก่อนสิไปอาบน้ำสักนิดสักหน่อยเนาะจ้ะเนาะหาแต่ตื่นนอนว่างหาหนึ่งบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำซ้ำ ผู้ใดกินข้าวกินน้ำแล้วไปจ้า สมมุติเจ้ากินข้าวกินน้ำกันไป มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า <coughs> ครั้งแรกครั้งแรกจ้า ครั้งแรกของป้าเหมียวเนาะจ้ะเนาะ ป้าเหมียวก็ ลองเฮ็ดเบิ่ง ทีนี้มันก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะจ้ะเนาะ สองสามนาทีป้าเหมียวก็สิไปแล้วจ้ะ เอาสักห้านาทีซะสั่นก่อนสิไปอาบน้ำกินข้าว <laughs> เอาแต่ตื่นนอนวังหัน โอ้ย พี่น้องสบายดีกันสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาจ้ะมา อืม สิมาร้องเพลงหยังให้ฟัง เพลงแต่ละเพลงก็มีแต่ลิขสิทธิ์เนาะ จักสิร้องเพลงหยัง <laughs> ร้องเพลงก็บ่เก่ง เว้าก็บ่เก่งปานใด มาเด้อจ้าผู้ใดเป็นอัน แอบเอิบกับเขามาได้เด้อจ้า เขามาทักทายป้าเหมียวได้เด้อจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า ป้าเหมียวก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาทักทายกันได้นะจ๊ะ มาพูดคุยกันได้ ป้าเหมียวคิดถึงคิดถึงทุกๆคน ไม่ได้เข้ามา ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใคร ถ้ายังไม่ได้ตอบใครก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะป้าเหมียวขอโทษขออภัยด้วยถ้าป้าเหมียวยังไม่ได้ตอบใครนะจ๊ะเนาะ กินข้าวกินน้ำอาบน้ำแต่งตัวจะออกไปแล้ว ก็มาสักนิดสักหน่อยมาลองดูครั้งแรก ของป้าเหมียวว่าจะสามารถทำได้ไหมเนาะจ๊ะเนาะ ทีนี้ป้าเหมียวก็โอเคป้าเหมียว ทำได้ไลฟ์สดได้เก่งแล้ว เราก็ลองดู ถ้าเราไม่ลองดูก็ไม่รู้นะจ๊ะเนาะพี่น้องว่าไหม คันเฮาบ่เฮ็ดอันบ่เฮ็ดบ่ลองก็บ่รู้เนาะจ้ะว่าสิเฮ็ดได้บ่เนาะ เข้ามาพูดคุยกันเด้อจ้า เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้า อืมจมูกก็ซูดซิดซูดซิดเนาะจ้ะเนาะ อืม คันป้าเหมียวอันเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวป้าเหมียวสิเข้ามาดูๆเนาะจ้ะ เข้ามาอันทักทาย พ่อแม่พี่น้องดูๆเนาะจ้ะเนาะ แกก็บ่ดูปานใดดอกอาจสิเป็นอันมื้อละสองเทื่อ ขึ้นบ้านมื้อละสองเทื่อเข้ามาทักทายหมู่อัน อัน บางบางเทื่อก็บางมื้อก็เทื่อหนึ่งบางมื้อก็สองเทื่อเนาะจ้ะ เข้ามาอันเว้ามาหัวกัน เข้ามาทักทายกัน เข้ามาหาพี่หาน้องมาหาปลูกต้นรักให้กัน อ่าผู้ใดแอบกับเขามาเด้อจ้า ก็สิมีอยู่ผู้เดียวน่ะเนาะ มีผู้เดียวล่ะคือเจ้าของ <laughs> ก็มีอยู่ผู้เดียวคือเจ้าของเจ้าของก็แอบ แอบเบิ่งเจ้าของเอง <laughs> โอ้ยเนาะ จึงใดก็ขอฝากได้เด้อจ้า การไลฟ์สดของป้าเหมียวเทื่อแรกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าเหมียวกัน สิขอตัวไปอาบน้ำเนาะจ้า ไปอาบน้ำหาข้าวหาน้ำกินเนาะจ้ะเนาะ โอเคสั่น ป้าเหมียวก็บ่มีหยังหลายป้าเหมียวก็อยากสิมาฝากฝัง พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกๆคน ฝากได้เด้อจ้า ช่องป้าเหมียวนะจ้ามิกเหมียว Channel in UK นะจ้าป้าเหมียวขอฝากได้เด้อจ้า กันเข้าไปแล้วก็อย่าลืมอัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อันอิหยังให้ป้า meow ได้เด้อจ้า มาอัน เยี่ยมมายามกัน มาอันพูดคุยกันได้เด้อจ้า ป้า meow ก็ยินดีต้อนรับสุผู้สุคนป้า meow ก็สิไปหาสุผู้สุคนคือเก่า แต่อันผู้ใดเข้ามาใหม่ อันป้า meow บ่ทันได้อัน ไปปลูกต้นไม้ต้นหยังให้ก็ท่าในจักมื้อสองมื้อเนาะจ้ะเนาะ เว้นระยะห่างซึ่งกันและกันแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ แล้วป้า meow ก็ สิไปหา สิเอาข้าวเอาน้ำไปต้อนหาฮอดเรือนเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวก็เป็นเนาะ โอเค ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ก็อยากจะมา สวัสดีตอนเช้า ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวป้า meow จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราคอยมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ เข้ามาเยี่ยมมาเยียน หาป้ามั่งก็ได้นะจ๊ะนะ ป้า meow ไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย